เมนูแนะนำวันนี้วุ้นกะทิน้ำตาลทรายแดงทำกินเองง่ายๆค่ะ ใช้น้ำเปล่า สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ผงวุ้นสองช้อนชาครึ่ง พักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที น้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อย กรัม กะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตร ผงวุ้นสองช้อนชาครึ่ง พักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที นำวุ้นนะคะมาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป หนึ่งร้อย กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เราก็จะใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของพิมพ์นะคะ พักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที นำวุ้นกะทิมาต้มให้ผงวุ้นละลาย ใส่น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลาย เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาหยอดใส่พิมพ์แบบนี้ค่ะ จากนั้น